เฮ้ย โอ้ย โจ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแล้วทำไมเสื้อผ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยที่จริงเราไม่ได้ใส่ชุดนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย มันแปลกมากเลย เฮ้ยแล้วแล้วแล้วเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย อ๋อเราเราไปทางนี้ดีกว่าโจ ไปไป เมื่อกี้ที่ที่มันเป็นหนังสือใช่ไหมมันมันเรืองแสงใช่ไหมโจ
ใช่
โอ้ยมันเรืองแสงแล้วเราก็ว้ามาที่นี่ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน แต่เราเดินมาในป่าเนี่ยโจโจว่ามันจะมีแบบงูมีสัตว์เลื้อยคลานงี้ไหม
น่าจะมีเหมือนกันนะ
เออแบบที่มีพิษใช่ไหม
ใช่
เออเพื่อนๆว่ามันจะมีแบบสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษไหมครับถ้ามีนะก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าเราอยู่ในป่านะ นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหปาโจเดินมา อือหือทางก็ยาวมากเลยนะครับ ไกลมากเลยโอ้โห อุ้ยข้างทาง เฮ้ย โจโจว่ามันเป็นเรื่องแปลกไหมที่หนังสือมันเรืองแสงได้อะ
ก็แปลกนะ
เออ แบบคนใส่หน้ากากนะครับเพื่อนมันถือหนังสือใช่ไหมแล้วหนังสือก็เรืองแสงเฮ้ย ก็มันแปลกประหลาดมากๆเลยนะแต่เราไม่ควรจะไปจับอย่างนั้นนะครับมันก็เลยเป็นนี้ไงจับไปเรื่อยนะครับเออแต่ในป่าแบบนี้นะ มันช่างลึกลับเหลือเกินนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็ลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมกับโจนะครับก็รู้สึกว่า เราจะหลงทางนะครับ ก็มันเป็นป่าเนาะจะให้รู้ทางก็ไม่ได้นะครับก็เดินไปเรื่อยๆนะ โอ้รู้สึกแบบเหนื่อยมากเลยนะครับเฮ้ย ทุกคนเนี่ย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  มันเหมือนกับสิ่งที่เขาก่อสร้างขึ้นมานะครับ เฮ้ย ในป่ามีของแบบนี้ด้วยเหรอเฮ้ย น่าตกใจไหมโจ
น่าสนใจ
ตกใจสิตกใจตกใจ เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
เออ เออไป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 เดี๋ยวเราหาที่นั่งก่อนนะครับ มาโจ หาที่นั่งหาที่นั่ง นั่งนี่ไหม โอ้เหนื่อยมากโจ โอ้ย โหโจเราวาร์ปมาในป่าอย่างเงี้ยมันจะมีอาหารกินไหมเนี่ย
ไม่มีนะ มีแต่ผลไม้
เรา เราต้องไปหาเองหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
โอ้โห เฮ้ยโจ อันนั้นอันนั้นมันอะไรโจ
เฮ้ย เหมือนผีเลยนะ
เฮ้ย ฮะเฮ้ยมันมันเหมือนเงาดำๆมาโจ
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยโจ หยิบหยิบไม้หยิบไม้หยิบไม้เผื่อมันมาไม่ใช่อันนี้ไม้เล็กเกินงั้นหนีดีกว่า
เฮ้ย มันอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจโจโจ เฮ้ยต้นไม้นี่มันมีแสงอะโจหรือว่าเราควรเข้าไปดีเพราะว่าอาจจะวาร์ปกลับบ้านก็ได้
ใช่ ลองดูไหม
ไปดิ เฮ้ย โอ้โห โจอยู่ไหนเนี่ยไอ้ผีเมื่อกี้ อ้าวแล้วตอนนี้เราวางมาที่ไหนนะโจ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียงรถไหม
ได้ยิน
เฮ้ยโจหรือว่าเราจะกลับมาที่บ้านเราแล้ว
ใช่
เฮ้ยนั่นไงบ้านเราโจโอ้เจอบ้านแล้วดีใจดีใจไปดิไปดิเฮ้ยเดี๋ยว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 เราลืมอะไร อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้ช่อง Happy Station ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับคิดถึงบ้านมากๆเลยโอ้ย ไปโจ